รักคนที่เขามีคู่แล้วต้องทำยังไงครับ อย่ายุ่งครับ อย่ายุ่งกับคนมีแฟนแล้วครับ อย่ายุ่งกับคนมีแฟนแล้วครับ เพราะว่ามันไม่แฟร์กับใครเลย มันไม่แฟร์กับใครเลย ทุกวันนี้ปัญหาเรื่องความรักความสัมพันธ์ส่วนหนึ่งเกิดจากการไปยุ่งกับแฟนคนอื่นนะครับ อย่ายุ่งกับคนมีแฟนแล้วครับ แม้ว่า เขาหรือเธอหรือใครคนนั้นจะ แหมจะแบบดีเหลือเกินน่ารักเหลือเกิน หรือถูกใจเหลือเกิน นั่นแปลว่าเขาเรียกว่าเจอกันผิดเวลานะครับ แล้วถ้าเกิดยังเชื่อในเรื่องโอกาสแห่งความเป็นไปได้เนี่ย ยังเชื่อในชีวิตที่ยังพอมีเวลาเนี่ย วันหน้าเขาเลิกกัน หรืออะไรก็ตามแต่ค่อยว่ากันไป ซอมเบิงอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอ นั้นเลิกกันกับเขาเห็นไหมมีคนเขาบอกไว้ว่าซอมเบิงอยู่เด้อ